เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อสามโจทย์บอกว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ในแต่ละข้อต่อไปนี้แทนจำนวนใดอ่ะข้อนี้คือเขาให้สัญกรณ์มาสัญกรณ์คือ a คูณสิบยกกำลัง n ใช่ไหมมีเงื่อนไขสองข้อเงื่อนไขข้อแรกคือ a มากกว่าเท่ากับหนึ่งน้อยกว่าสิบแล้วก็เงื่อนไขข้อที่สองคือ n เป็นจำนวนเต็มอย่าลืมว่าจำนวนเต็มมีสามรูปก็คือเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์เนี่ยข้อนี้เขาให้สัญกรณ์มาเขาถามว่าแทนจำนวนใดเนี่ยสัญกรณ์ของเขา a คูณสิบยกกำลัง n เรามาดูกันก่อน a มากกว่าเท่ากับหนึ่ง a เป็นห้า เก้า หนึ่งจุดสอง หกจุดแปดสอง มากกว่าเท่ากับหนึ่งหมดเลยเห็นไหมเนี่ย a อันนี้เป็น ห้าจุดสี่ศูนย์หนึ่งสาม ก็อยู่ระหว่างหนึ่งกับสิบ แปดจุดเก้า ก็มากกว่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าสิบต่อมาดูเลขยกกำลังเป็นจำนวนเต็มหมดเลยเนี่ยเต็มลบลบแปดลบเก้าตรงนี้เป็นลบสี่ลบหกลบห้าลบเจ็ดอันนี้คือรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์หมดเลยเนาะ a คูณสิบยกกำลัง n ผ่านเงื่อนไขทั้งสองข้ออ่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เช็คว่าเป็นสัญกรณ์ไหมเขาบอกว่ามันเป็นสัญกรณ์เขาบอกว่าเนี่ยสัญกรณ์ที่ให้มาแต่ละข้อต่อไปนี้แทนจำนวนใดอ่ะเรามาค่อยๆทำตอนนี้เรามีห้าใช่ไหมจุดอยู่ตรงไหนถ้ามันไม่เขียนก็แปลว่ามันเป็น ห้าจุดศูนย์ ถูกไหมคูณคูณเลื่อนไปทางขวาคูณเลื่อนไปทางขวาแต่ว่ากรณีนี้เป็นลบสี่ปกติจะเลื่อนไปทางขวาแต่ว่าพอเป็นเครื่องหมายลบก็จะเลื่อนไปทางคูณเลื่อนไปทางขวาถูกป่ะแต่ว่าปกติเราจะเลื่อนไปทางนี้แต่ว่าพอมันเป็นลบปุ๊บแปลว่าเราเลื่อนกลับมันจะเป็นลบก็คือเลื่อนไปทางซ้ายสี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่จุดอยู่ตรงนี้ช่องว่างใส่ศูนย์ให้หมดจะได้เป็นอะไรเท่ากับศูนย์จุดมีศูนย์กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 ห้าโอเคนะต่อมาข้อที่สอง เก้าคูณสิบยกกำลังลบหกเรามาดูก่อนเก้าจุดอยู่ตรงไหนไม่มีจุดให้เห็นแปลว่าเป็น เก้าจุดศูนย์ คูณคูณเลื่อนไปทางขวาคูณเลื่อนไปทางขวากี่หน่วยเลื่อนไปทางขวาอันนี้เปรียบเสมือนการเลื่อนขวาเท่าไหร่เลื่อนขวาไปลบหกตำแหน่งอะอะไรคือลบหกตำแหน่งปกติมันจะเลื่อนขวาไงแต่ว่าเลื่อนขวาไปลบหกก็แปลว่าเลื่อนกลับทิศถูกปะเลื่อนไปทางขวาลบหกก็คือหนึ่งเนี่ยบวกคือไปทางนี้ถ้าเป็นบวกก็ไปทางนี้แต่ว่าอันนี้เราเป็นลบเราก็เลื่อนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่จุดตรงนี้ใส่ศูนย์ให้หมดช่องที่ว่างใส่ศูนย์ให้หมดจะได้เป็นอะไร จุดอยู่ตรงข้างหน้าจุดก็คือใส่ศูนย์ ศูนย์จุดมีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใส่เก้าเข้าไป โอเคเนาะ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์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 เก้า มีศูนย์ห้าตัว ต่อมาข้อที่สาม หนึ่งจุดสองคูณสิบยกกำลังลบห้า อ่ะ จุดอยู่ตรงนี้เราเห็นชัดเจนแล้วว่าจุดอยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง คูณเลื่อนขวา เลื่อนขวากี่ตำแหน่ง เลื่อนขวา ลบห้าตำแหน่ง เลื่อนขวาลบห้าตำแหน่งหมายความว่าไง ถ้าเลื่อนขวาห้าตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ไง แต่ถ้าเลื่อนขวาลบห้าตำแหน่งก็คือเลื่อนกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดอยู่ตรงนี้ ช่องว่างใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์ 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 เป็นอะไร เราเลื่อนไปแล้ว จุดตรงนี้มีไหม ไม่มีแล้วนะ คือการเลื่อนคือย้ายไปเลยถาวร ก็ข้างหน้าจุดใส่ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง โอเคเนาะ ต่อมาข้อที่สี่ เราเห็นแล้วว่าจุดอยู่ตรงนี้ หกจุดแปดสอง หกจุดแปดสอง คูณคือเลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปทางขวาเท่าไหร่ ลบเจ็ด เลื่อนขวาลบเจ็ดตำแหน่ง อ่ะ ถ้าเลื่อนขวาเจ็ดตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ถูกปะ เนี่ยทางขวา นี่ เลื่อนขวาเจ็ดตำแหน่ง แต่อันนี้เลื่อนขวาลบเจ็ดหมายความว่าเลื่อนกลับมาสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จุดอยู่ตรงนี้ ช่องว่างใส่ศูนย์ให้หมด จุดอยู่ตรงนี้เห็นปะก็เป็นเท่ากับจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็หก แปด สอง ข้างหน้าจุดใส่ศูนย์ อันนี้คือเลื่อนมาทางขวาลบเจ็ดตำแหน่งสุดท้ายได้คำตอบเป็น หกจุดแปดสอง คูณสิบกำลังลบเจ็ดเนี่ย คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หกแปดสอง ลองทำตามนะ ต้องได้เท่านี้นะ ได้เท่าอื่นผิดนะ อ่ะ ต่อมาข้อที่ห้า เราเห็นจุดไหม เรามองด้วยตาฟึบ เราเห็นจุดเลยนะ ข้อนี้ได้เป็น ห้าจุดสี่ศูนย์หนึ่งสาม นี่ไงจุดวางอยู่ตรงนี้ชัดเจน ทีนี้เราต้องทำไม คูณคือเลื่อนไปทางขวา เลื่อนขวาเท่าไหร่ เลื่อนขวาลบแปดตำแหน่ง หมายความว่าไงก็เลื่อนขวาเลื่อนไปทางนี้ แต่ถ้าเลื่อนขวาแปดตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ถูกไหม ทางขวา เนี่ยทางขวา แต่ว่าตรงนี้เราเลื่อนขวาทำไม ลบแปดตำแหน่งแปลว่าเราเลื่อนกลับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่จุดอยู่ตรงนี้ ก็ใส่ศูนย์ทุกช่อง เราเลื่อนจุดแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้ว เพราะเราเลื่อนมาไว้ตรงนี้แทน เขียนใหม่ซิเป็นเท่าไหร่ มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม หน้าจุดใส่ศูนย์เข้าไป โอเคนะ ได้เป็นเนี่ย ศูนย์ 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 เจ็ดตัว แล้วก็ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม อ่ะ เรามาดูข้อสุดท้าย แปดจุดเก้า เรามองเห็นจุดแล้วว่าจุดอยู่ระหว่าง แปด กับ เก้า ต่อมาครูเลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง เลื่อนขวาลบเก้าตำแหน่ง อ่ะ เลื่อนขวา เก้า ตำแหน่งคือเลื่อนไปทางนี้ถูกไหม อันนี้คือทางขวา เนี่ยเลื่อนไปทางนี้คือทางขวา เลื่อนขวา เก้า ตำแหน่ง แต่อันนี้เลื่อนขวาลบเก้าตำแหน่งทำยังไง ก็เลื่อนกลับไง อันนี้คือเลื่อนขวา เก้า ตำแหน่ง ก็จะไปทางนี้ แต่ถ้าเลื่อนขวาลบเก้าก็จะไปทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะไว้ตรงนี้แทนจุดอะ ช่องว่างทำไมใส่ศูนย์ให้หมด อ่า ได้เป็นจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ แปด เก้า หน้าจุดใส่ศูนย์ เนี่ยคือคำตอบ ได้เป็นเท่านี้เนาะ อ่ะ เราทบทวนซิเราทำยังไงกันข้อเนี้ย เรามองหาจุดก่อนถูกป่ะ มองหาจุดทศนิยม อย่างข้อแรกถ้าไม่มีก็แปลว่ามันเป็น ห้าจุดศูนย์ อย่างเงี้ยเป็น เก้าจุดศูนย์ แต่ถ้าอันนี้มีแล้วก็เป็น หนึ่งจุดสอง หกจุดแปดสอง มองหาจุดทศนิยมก่อนว่าอยู่ตรงไหน สเต็ปที่สองก็คือเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวา ต้องเป็นเลื่อนขวาอยู่แล้วถูกป่ะ เพราะว่าเป็นการคูณ เพราะมันเป็น a คูณ สิบ ยกกำลัง n มันไม่มีเครื่องหมายหาร มันมีแค่เครื่องหมายคูณเท่านั้น ยังไงก็เลื่อนขวาแต่เลื่อนขวาไปกี่ตำแหน่งเท่านั้นแหละ ถ้าเป็นบวกก็คือเลื่อนตามทิศทางปกติ สมมติ หกจุดสอง คูณ สิบ กำลังสองเนี่ย ก็เลื่อนขวาคูณเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง สองตำแหน่ง นี่เราเห็นแล้วว่าจุดอยู่ตรงนี้ถูกไหม เลื่อนขวาคูณเลื่อนขวากี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งก็เลื่อนไปเลย สองตำแหน่งจุดอยู่ตรงนี้แทนช่องว่างใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์ที่ช่องว่าง อันนี้เป็น หกสองศูนย์จุดศูนย์ อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็น หกจุดสอง คูณ สิบ กำลังลบสอง คือการเลื่อน เลื่อนขวาคูณเลื่อนขวา เลื่อนขวาเท่าไหร่ ลบสอง เลื่อนขวาสองไปทางนี้ ถ้าเลื่อนขวาลบสองก็เลื่อนมันกลับมา นี่อยู่ตรงนี้ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกสอง อย่าลืมนะว่าการเลื่อน การเลื่อนจะเหลือจุดอยู่ที่เดิมไหม เลื่อนเนี่ย แปลว่าจุดคือเปลี่ยนที่นะ เนี่ย สุดท้ายแล้วแต่ละแต่ละข้อจะมีจุดแค่ตำแหน่งเดียวในตัวเลขใดๆ คือไม่ใช่หมายความว่าเลื่อนแล้วก็จะมีจุดตรงนี้อีก จะมีจุดสองที่ไม่ได้นะ ไม่เอา โอเคเนาะ ขอย้ำเท่านี้แหละค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้ามาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ